นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ส
สวัสดีค่ะคุณคร
วัสดีค่ะคุณครู
ู
เอาละจ้าครูขอเช็คชื่อก่อนเข้าเรียนนะ เออ midori เอ้า midori ขาดเรียนอีกแล้วเหรอเนี่ย ค่ะ แล้วพวกเธอรู้หรือเปล่าว่าเพื่อนหายไปไหนน่ะ เอางี้นะ ใครตาม midori กลับมาเรียนได้ครูจะบวกให้หนึ่งร้อยคะแนนเลย โอ้จริงนะคะ แล้วพวกเราจะพา midori มาเรียนได้ยังไงอะเอ๊ะเมื่อเช้าฉันจำได้ว่าเห็นแวบๆที่ป้ายรถเมล์นะ ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปดูกันดีกว่า <laughs> เร็วเข้าสิ เดี๋ยวก็อดได้หนึ่งร้อยคะแนนหรอก เจอตัวแล้ว พวกเธอมาที่นี่ทำไมอะเฮ้ย ดูสภาพเธอสิ แบบนี้คงไปเรียนไม่ได้ ตามมาเร็ว midori ช่วงนี้เธอมีปัญหาทางด้านการเงินหรอ แต่ไม่เป็นไรนะ พวกเราตัดสินใจว่าจะช่วยอุปการะเธอเองน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ หมายความว่ายังไง เฮ้ย นี่พวกเธอซื้อชุดให้ฉันด้วยอ่ะ ขอบคุณนะ พวกเธอเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลย มาเร็วเข้า รีบไปโรงเรียนกันเถอะ คุณครูเขาอยากเจอเธอเต็มที่แล้วนะเกาะให้แน่นๆนะ เดี๋ยวก่อน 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 โอ๊ย นี่มันอะไรเนี่ย ใจเย็นเพื่อน เกาะให้แน่นๆสิ เดี๋ยวก็ตกหรอก โอ๊ย ฉันเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย นี่สรุปว่าใครได้หนึ่งร้อยคะแนนเหรอ หรือว่าเธอจะบอกครูว่าแบ่งกัน นี่หยุดพูดก่อนได้ไหม นี่ midori นี่คืองานทั้งหมดนะ เธอก็ทำให้ทันพวกเราด้วยล่ะ ว่าแต่เธอหายไปไหนมาตั้งหลายวันน่ะ จริงด้วย ฉันเห็นคนที่เคยตามจีบเธอ เขามาวิ่งหาเธอทุกวันเลย นั่นไง เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ คนไหนอะนั่นไง คนที่ใส่เสื้อลายพรางอะเฮ้ย ในที่สุด midori ก็กลับมาเรียนแล้วเพื่อน วันนี้ฉันจะต้องขอเธอเป็นแฟนให้ได้ นายคอยดูนะ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว ไปกันเร็ว เอ๊ะ นายคนนี้นั่งอยู่ข้างหลังฉันเหรอเนี่ย ไม่อยากรู้มาก่อนเลยฮะ เอาละจ้ะ การบ้านที่ครูให้ก็มีเท่านี้นะ เฮ้ midori ถ้าเธอพอจะมีเวลาว่างสักแป๊บหนึ่งนะนะ เออฉันอยากจะให้เธอมาดูอะไรบางอย่างน่ะ นี่นะ ฉันส่ง location ไปให้ละ มาให้ได้นะ อะไรของเขาเนี่ย วิธีจีบหญิงแปลกชะมัด แต่ก็ไปดูหน่อยก็ได้ เผื่อจะมีอะไรแปลกๆ ที่นี่เหรอ แปลกจัง ไม่เห็นมีอะไรเลย midori ทางนี้ ฉันอยู่บนนี้ ขึ้นมาเร็ว อะไรของเขาเนี่ย ขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า เฮ้ย ขึ้นมาเร็วไปปะเนี่ย นี่ นายจีบฉันเหรอ อืม ก็ใช่อะนะ ถ้าอย่างนั้น ฉันขออะไรเป็นการแลกเปลี่ยนได้ไหม เฮ้ย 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 นั่นเธอจะทำอะไรเอ้อเอ้อเอ้ย midori หายไปไหนมาน่ะ แล้วทำไมทำหน้าตาหงอยแบบนั้นน่ะ เฮ้ยไม่รู้สิพักนี้ฉันไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลยอะ เอาเถอะเขาว่ากันว่าเวลาที่เครียดๆนะให้กินของอร่อยๆแล้วเราจะมีความสุข อืมพิซซ่าที่นี่อร่อยจังเลยนะ แล้วทำไมเธอจ้องหน้าฉันแบบนั้นน่ะ นั่นนั่นเธอกำลังกินอะไรน่ะ ก็พิซซ่าไง แต่ถ้าเธออยากจะกินสิ่งนี้ก็กินได้นะ อืมรสชาติดีมากเลยอ่ะฉันเพิ่งไปได้มาเมื่อตอนกลางวันนี้เอง ลองชิมดูไหม นั่นมันผีเหรอ เฮ้ยจะไปไหนอะกลับมาก่อนดิ อะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีๆไฟมันดับๆติดๆแบบนี้อะไหนผีอะไม่เห็นมีผีสักตัวเลยเฮ้ยหรือว่าที่นี่จะมีผี อะไรนะผีเหรอ เอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยเธอเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนอะไรกันเธอเห็นผีเหรอ เอ้ยรอฉันด้วยสิ อยู่ไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้เฮ้ยพวกเธอจะรีบไปไหนอะจะวิ่งหนีฉันทำไม midori เป็นผีเหรอ เฮ้ยทุกคนรอฉันก่อนอย่าเพิ่งวิ่งหนีกันไปดิเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เป็นเพื่อนกับผี ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ทุกคน หยุดเดี๋ยวนี้นะจะวิ่งหนีทำไมอะฉันไม่ใช่ผีซะหน่อยผีที่ไหนจะออกมาตากแดดได้เฮ้ยเพื่อน อะไรของเขาเนี่ย อะไรกัน ทำไมเดี๋ยวนี้ ฉันรู้สึกแปลกๆนะ บางทีฉันก็รู้สึกเหมือนควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้เลย แถมปวดคอชะมัดเลย สงสัยฉัน คงไม่อยากจะมีใครคบละมั้ง ฉันไม่น่ามาโรงเรียนเลย เธอเห็นดวงตาของ midori ไหม จริงๆแล้วฉันเห็นคอของ midori ยืดยาวมากๆเลย ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า midori ไม่ใช่คนเหรอเออ ฉันไม่รู้นะแต่มีข่าวบอกมาว่าที่โรงเรียนของเราอ่ะมีผีคอยาวที่ชอบออกมาหลอกนักเรียนเป็นประจำเลย ทุกคนคุยเรื่องอะไรกันอยู่อ่ะ อ้าอ้า นั่นมันผีคอยาว ฮะอะไรนะอ้าผีผีผีอยู่ไม่ได้แล้วจ้า เอาล่ะจ้ะนักเรียนก่อนที่จะสอบปลายภาคในครั้งนี้เนี่ย ครูอยากจะถามว่านักเรียนเข้าใจบทเรียนทั้งหมดหรือเปล่าจ๊ะถ้าเข้าใจยกมือขึ้นหน่อยจ้า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ สรุป midori หายไปอีกแล้วเหรอเนี่ย ไหนใครเป็นคนที่บอกว่าจะไปตามให้ครู คือพวกเราเอ่อคือว่า ช่างเขาเถอะค่ะครูเขาคงไม่มาเรียนแล้วล่ะค่ะ อะไรกันเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนกันประสาอะไร ต้องตามเพื่อนมาเรียนให้ได้สิ แต่ว่าเออหนูคิดว่า มี คือคือว่า พอเถอะพอเถอะดูเหมือนพวกเธอจะพยายามแล้วสินะเอางี้เดี๋ยวครูเลี้ยงอะไรอร่อยๆแล้วกันนะ
ว้าวคุณครูใจดีจังเลยค่ะ
ก็เป็นการตอบแทนที่พวกเธออุตส่าห์ลงแรงไปตามหา midori ไงจ๊ะ
ว่าแต่คุณครูจะเลี้ยงอะไรเหรอคะ
ครูว่าเรามาต้มเนื้อเพื่อนกินทีละคนดีไหมจ๊ะ
ฮะหมายความว่ายังไงคะครู ตาตาตาของครู เหมือน midori ในตอนแรกเลยค่ะ เอออะไรเนี่ยเออครูเป็นผี
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะนักเรียน จะรีบไปไหน ครูยังไม่ได้เลือกเลยนะว่าจะต้มใครเป็นคนแรก จริงด้วยสิกลับไปหาเด็กคนนั้นดีกว่า ป่านนี้คงนั่งเหงาคนเดียวในห้องเรียนแล้วเหรอมั้ง <laughs> ทำไมถึงไม่มีใครมาเรียนกับฉันเลยล่ะ ฉันเหงาจังเลยนี่เธอเธอ เธอน่ะ
นั่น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 มันอะไรเนี่ย
มาเรียนด้วยกันไหม
เรียนบ้าเรียนบาอะไรอ้าโรงเรียนนี้มีผี